ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่มินนี่ครับกับเกม Rainbow Six นะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับโปร Rainbow Six นะครับบนเว็บไซต์ Buy Pro ไทยนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวเกม Rainbow Six นะครับนะมันอัปเดตใหม่ แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะมารีวิวล่าสุด แล้วก็ตอนนี้นะครับตัวเกม Rainbow Six นะครับปรับเป็นเวอร์ชัน X นะครับ มันเปิดให้เล่นฟรีแล้วนะ โดยไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเกมแล้วนะครับนะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นรีวิวตัวเกมล่าสุดด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่13 มิถุนายนนะครับนะรีวิวล่าสุดเลย ตัวโปรเรายังไม่โดนดักแบนนะครับนะ ลองเล่นกันดูได้นะครับ ตัวเกมนะครับเป็นตัวเกมฟรีนะ Rainbow Six เนี่ยไป search หาใน Steam ได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ปรับเป็นเล่นฟรีแล้วนะครับ เหมือน PUBG เลยนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าลง rank เนี่ยอาจจะต้องเสียเงินนะ แต่ถ้าใครเล่นแบบปกติหรืออะไรเนี่ยลองมาเล่นก่อนถ้าติดใจเนี่ยค่อยซื้อ rank บอกเลยว่าโคตรมันนะครับสำหรับเกม Rainbow Six นะครับฝากไว้ด้วยเกมฟรีตอนนี้คนเล่นเยอะมากๆ กลับมาเล่นแน่นอ่ะ ดูใน YouTube ได้เลยช่วงเนี้ย นะครับอ่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจจะซื้อตัวโปรนะครับ ดูหน้าเว็บไซต์ Buy Pro ไทยแล้วก็ไม่เห็นตัวโปร Rainbow Six นะครับ เข้าไปที่หมวดหมู่ บริการโปรแกรมช่วยเล่นออนไลน์นะครับ เลื่อนลงมาคุณจะเจอคำว่า Rainbow Six นะครับนะราคา 100 บาทนะครับนะรองรับ Windows 10 Windows 11 ทุกเวอร์ชันเลยเป็นโปรมองโปรล็อกเป้านะครับการโปรเป็นแบบ Button Eye นะครับ ราคาโปรเนี่ยจะขึ้นอยู่กับตัวการโปรเลย ถ้าการโปรโหดเนี่ยราคาก็จะปรับขึ้นนะครับ แต่ราคาเราจะ rate นี้แหละไม่เกิน100หรอกนะครับ ก็โปรดเข้าใจด้วยนะครับ ส่วนFortnite นะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นการเปิดโปรแกรมครั้งแรกนะครับ เราลดราคาเหลือ 50 บาทอยู่โปร Fortnite นะครับ ก็เป็นเกมฟรีบน Epic นะครับรองรับ Windows 10 Windows 11 ทุกเวอร์ชันเลยนะครับ 50 บาท คุณก็เล่นโปร Fortnite ได้แล้วนะครับ ฝากอุดหนุนอีกหนึ่งตัวโปรแกรมด้วย แล้วอยากให้ทำโปรอะไรเพิ่มเติมก็ขอมาใน Discord ได้เลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวมาเล่นรีวิวล่าสุดกัน ใครที่เป็นลูกค้า Rainbow Six นะครับ แล้วก็จะดูวิดีโอสอนการใช้งานเนี่ย เข้ามาที่สินค้านะ แล้วก็วิดีโอสอนการใช้งานนะครับ หากใคร run โปร error run โปรแล้วค้าง run โปรแล้วจอฟ้านะครับ ให้ทำการลบไดซีออกนะครับ มันจะมีตัวโปรแกรมที่ชื่อ Data เข้าไปลบ ดูวิดีโอสอนการใช้งานเนี่ย จะสอนลบอยู่นะครับ แล้วก็ทำตามใหม่นะครับนะลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่ก็สามารถดูตามนี้ได้เลย แล้วก็โปรติดแน่นอน 100% นะครับนะอ่ะ ก็เดี๋ยวมาลง rank กันนะครับ ก็มัน re-rank ใหม่ด้วยนะครับนะ ตัวนี้ผมเลเวล 629 อ่ะ นะครับมึงก็คิดเอามาเล่นรีวิวล่าสุดนะครับตัวโปรล็อกเป้าเลยมาถึงเห็นปะแล้วก็ FOV ครับ ผมจะเล่นอยู่มาสัก 80-90 นะครับ ไม่เกินนี้หรอกแล้วก็ smooth ผมเล่นอยู่ประมาณสัก 3 นะ ใน rank เนี่ยจะนัวหน่อยนะครับ อันนี้กรอบนะครับนะจะเป็นกรอบแบบไม่เต็มหรือกรอบเต็มก็ได้ ผมเอากรอบเต็ม 2D นะครับ เพราะมันจะได้ดูง่ายนะครับ มองเส้นผมไม่เปิดนะ อันนี้ก็จะเป็นระยะ แล้วก็จะเป็นทิศทางนะครับ ทิศทางเอาสีอะไรดีวะนะครับ แล้วก็จะมี recoil นี่ก็ไม่ค่อยอะไรหรอก หลักๆ ก็โฟกัสแค่โปรมองโปรล็อกเป้าแล้วล็อกเป้าเราก็ไม่ได้โหดเวอร์อะไรเกินไปด้วยนะครับ เป็นแบบล็อกเป้าหน้าอก ดูดิ หาห้องเร็วประมาณ40 วิ ก็ไม่ว่าจะเป็นโหมด rank หรือโหมดปกติเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้คนกลับมาเล่นเยอะมาก นะครับเดี๋ยวผมมาเล่นรีวิวล่าสุดแล้วก็ลง rank นะ ตัวโปรนี่ลง rank คือแบบชิวๆเลยถ้ามึงเล่นปกติก็คือแบบ easy อ่ะนะครับ อ่ะก็ใน rank เนี่ยเขาจะมีแบนด่านนะแต่ถ้าเล่นแบบปกติเนี่ยมันจะแบนอะไรไม่ได้นะครับ มา สวย โอ้โหด่านนี้เหรอด่านนี้ไม่เล่นนานแล้วอ่ะ มา สวยก็เราเป็นฝ่ายบุกก่อนนะครับก็เลือกตัวนี้ผมซื้อตัวครบแล้วไงมันก็เลยมีนะครับนะ ก็จะเล่นเป็นตัวแฟลตัวอะไรดีก็เล่นเป็นตัวแฟลละกันมาครับ เกมเริ่มแล้วบอกเลย
Drone to locate a bomb.
อเลสโกโบ จะทันได้สแกนวะเนี่ย โอ้โห ไม่ทันได้สแกน
To go.
เศร้าเลย
A bomb must be located and defused.
ครับลืมบอกนะครับตัวโปรเนี่ยตอนนี้ยังหาเช็คค่าไม่ได้นะครับนะ ถ้าเห็นก็ไม่ต้องตกใจอ่ะ นะครับคือมันก็จะติดทีมเพื่อนด้วยแหละ ไปก่อนเลย หัวแตก อุ้ย แม่งเอ้ย โอ้โหเขาหัวไม่ตาย โอ้ไม่โดนเหรอ แม่ง เดือดบอกแล้ว รอบนี้เอาเป็นตัวพึ่งดีกว่านะครับไล่ที่
And defuse the bomb.
Swapping mags. Reloading ammo.
You have located a bomb.
Tracking target. Command deployed successful. Tracking hostile.
Op 4 last stop standing.
เก็บหมดอะ
Op 4 neutralized. Mission successful.
<laughs> มาเด้ ต้องเจอตัวพึ่งกู
Be advised your drone has located a bomb.
Tracking hostile.
โอ้โหแม่งเอ้ย
One Op 4 remaining.
ตัวเดียวเว้ย <laughs>
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
เจอเกมเร็วไป
You guys are very good. Very good.
Nice.
Nice.
นะครับ รอบนี้นะครับ ผมเล่นเป็นตัวแก๊สนะสลับฝั่งมาละ
That's not ready to go.
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
เรียบร้อยไปหนึ่ง
Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah. Ready to
Op 4 eliminated.
วู้ฮู
Mission successful.
้ ครับแบนตัวต่อ เอ้า ฝั่งนู้นไม่แบนแล้ววะ
Secure the bomb.
Banshee deployed.
Be advised, a bomb location has been compromised. 10 seconds.
Stay clear.
5 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Banshee is deployed. Banshee deployed. Reload!
You behind, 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 behind.
Op 4, last stop standing.
Back into the fight.
สวยเพื่อนรอดหมด
Changing legs.
วู้ฮู้จบ
4 eliminated. Mission successful.
บอกเลยว่า easy win นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโปร Rainbow Six บนเว็บไซต์บายโปรไทยนะราคา100 บาทนะเป็นโปรมองโปรล็อกเป้าลง rank ก็ได้หรือว่าเป็นตัวเกมฟรีก็สามารถใช้งานโปรตัวนี้ได้เหมือนกันโอ้โห easy รัวเลยทีมคุณปากแซบจังวะ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้ครับตัวโปรที่ผมเล่นก็แล้วก็ยังไม่โดนดักแบนด้วย ชิวๆเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะก็ประมาณนี้เล่นล็อกเป้าอย่างระมัดระวังละกันเจอใหม่คลิปโดน่าไปละ